สวัสดีค่ะ คิดต้านเหรียญโปรยทาน by จามนะคะ มาต่อที่คลิปที่สามนะทำกระบุงเงินกระบุงทอง เมื่อกี้คลิปที่แล้ว เราเหลืออยู่สามเส้นสุดท้ายต่อเลยนะคะ ทับ สอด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  เส้นถัดมา สีเงินนะคะ ทับ สอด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  ทับ แล้วก็สอดนะ สุดท้ายค่ะ สีทอง ทับ สอด ทับ สอด ระวังข้ามเส้นนะคะ เส้นสุดท้ายจะเป็นอย่างนี้ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆ ปล่อยไปก่อน มาดู ห่างเห็นไหม ทีเนี้ยเริ่มขั้นตอนการดึง แต่มีข้อแม้ต้องค่อยๆดึงนะคะ ดึง สีเงิน สีทอง สีเงิน สีทอง อุ๊ย รู้สึกจะดึงแรงเกินไป ขั้นตอนต่อมา เพื่อที่จะให้ง่ายนะ เนี่ย สีทองเส้นสุดท้ายเนี่ย มันจะไม่ค่อยอยู่ จะทำยังไงดีล่ะ มันถึงจะอยู่ จามใช้วิธีการ สอด เห็นไหมคะ สีทองอันนี้นะ เส้นสุดท้ายนะ เส้นนี้มันทับ เอามา เอามา ขอยืมหนึ่งเส้นนะ หามุมเก็บปลายสอดก่อนเพื่อล็อกริบบิ้น อย่าพึ่งบี้ อย่าพึ่งบีบนะคะ ดูนะ ดูนะ แค่สอดล็อกริบบิ้นเฉยๆนะคะ ห่างนิดนึงเว้นมา เอาอันไหนดีนะ อันนี้ ไม่ต้องกะเกณฑ์นะคะว่าจะเอาอันไหน เอาเส้นไหน ห่างเท่าไหร่ เว้นเท่าไหร่ เราคำนวณเอานะ คำนวณเอา ร้อนมากค่ะ ขอบอกตอนนี้ จะได้อย่างนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมา ดึงค่ะเพื่อนๆ นี่ดูนะ ดูนะ ดูนะ โชว์ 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 ใกล้แล้ว ดึงค่ะ ดึงอีกแล้ว ดึงอย่างเดียวเลย ตอนนี้ ดึงจะรู้สึกว่าเส้นทุกเส้นเรียงชิดกัน เส้นกระชับ ดูสังเกตดูง่ายๆ เนี่ยค่ะ เห็นไหม มันจะเห็นความห่างนะ ถ้าเราดึงไม่ไป เราดึงกลัวจะบี้เนี่ยค่ะ ค่อยๆมาเขี่ยเอา นะ ค่อยๆเขี่ยริบบิ้นเอา แล้วก็มาดึง ดึงค่ะ ดึงทีละนิดนะ ถ้าดึงแรงทีเดียวจบเลยค่ะริบบิ้น บี้เละไม่เรียงเส้นแน่นอน บอกได้เลย มาไล่ดูนะคะ ขั้นตอนนี้เหมือนเป็นขั้นตอนเก็บงานนะคะ ง่ายๆ ไม่มีอะไรยุ่งยากแล้ว นะดูเห็นไหมมันจะห่างค่อนข้างเยอะ ตกใจ ยามค่ะ เสียงแก๊งเมื่อกี้ ขณะนี้ตีหนึ่ง จำยังไม่หลับไม่นอน นั่งอัดคลิปให้เพื่อนๆค่ะ เกรงใจเพื่อนๆน่ะ เนี่ยค่ะ ได้แล้ว นะ ทีนี้ ขั้นตอนข้างบน ทำยังไงมันยังไม่ห่าง เอ้ย มันยังห่างไม่ชิด ไม่ เริ่มดึกสมาชิกเริ่มมานะ ดูนะคะ เป็นขั้นตอนการเก็บริบบิ้นละ ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเก็บปากกระบุง จะทำยังไงดีนะ มีใครพอเดาออกไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ พับทบลงมาเหมือนเมื่อกี้เลย แต่แต่แต่เห็นไหมคะ จะต้องชิดกันเลยนะ พับมาเส้นต่อเส้นช่องต่อช่อง เดี๋ยวนะ ค่อนข้างจะสอดยากนะ มองไม่เห็นด้วยแหละ เนี่ยนะคะอึ๊บ ดึงดึงดึง ขออนุญาตคว่ำชิ้นงานนะ แรกๆอ่ะ อาจจะค่อยๆยังไม่ต้องบี้งานนะคะค่อยๆดึงไปก่อน สอดค่ะสอดสอดช่องต่อไป นี่ค่ะ ไว้เท่านี้ก่อนนะ แล้วก็เส้นเว้นเส้นนะคะสังเกตดูเส้นที่ทับ เส้นที่ทับเราจะยังไม่ทำ เออเออเส้นที่ยกเนี่ยเราจะยังไม่ทำเราจะทำเส้นที่ทับเพื่อที่จะให้เก็บงานได้นะคะ ดึงนะ ดันเนี่ยใช้ใช้นิ้วนะคะใช้นิ้วใช้เล็บช่วยกันนะ ดันริบบิ้นให้ชิดนะคะ คือถ้าตะกร้ากระบุงของเราไม่ชิดเนี่ย งานมันก็จะไม่สวยเนาะมันก็จะห่างๆแต่มันก็จะได้อีกแบบหนึ่ง เอาไว้คลิปต่อไปเนาะถ้าจำว่างมากกว่านี้เดี๋ยวจะสอนกัน ขออนุญาตนะคะพอดีว่า ตัวช่วยเหล็กแหลมของเราไม่รู้จำเอาวางไว้ตรงไหนแล้ว ถ้าจะให้ดีอ่ะไม้จิ้มลูกชิ้นนะคะเพื่อนๆหรือไม่ก็เหล็กแหลม ขออนุญาตตัดนะคะ จำลืมไป ฝั่งเนี้ยมันจะเป็นในส่วนขึ้นต้น มันจะมีกาวสองหน้าอยู่ เราจะต้องหาเส้นที่อยู่ก่อนเส้นที่จะเป็นหน้าเส้นกาวสองหน้า แม่ อุปกรณ์ไม่พร้อมอ่ะ ขาดเหล็กแหลมอ่ะ งั้นขออนุญาตไปเส้นถัดไปก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมานะเส้นนี้นะ ขออนุญาตย้ายฝั่งนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าไม่อย่างนั้นพอเราดึงฝั่งเดียวอ่ะฝั่งเนี้ยฝั่งข้างหลังอ่ะมันก็จะกระดกกระดกกระดกไปเรื่อยเพราะฉะนั้นเราจะต้องดึงฝั่งตรงข้ามก็คือมันเป็นแค่ช่วงแรกๆนะเพื่อที่จะล็อกริบบิ้นนะคะ เพราะว่าริบบิ้นไม่อย่างนั้นเส้นบนแถวบนเนี่ยหลุด หลุดแน่นอนเพราะว่าริบบิ้นค่อนข้างลื่นนะ หาเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆเอาเส้นที่ทับนะ แล้วก็ สอดเก็บค่ะ สอดเก็บ นะ ถ้าเรามั่นใจว่าเจอละมุมได้ละบีบค่ะบีบตรงนี้ ปลายสอด ช่องเว้นช่องตามช่องริบบิ้นนะคะ นะไม่ยุ่งยากนะคะ นี่ เห็นไหม เส้นถัดมาเส้นเว้นเส้นดึงนิดนึง เพื่อนๆลงมาลงมาเห็นไหม อ่ะลงมาอีกแถวหนึ่ง ค่ะต้องให้ชิดนะ งานเราก็จะสวยนะคะ บีบ ปลายนะคะสอดช่องเว้นช่อง เนี่ยค่ะ ไม่ต้องห่วงมากนะคะว่าโอ้มันเบี้ยวหรือเปล่ามันไม่เท่ากันหรือเปล่า ยังมีอีกหนึ่งขั้นตอนตอนเก็บปลายค่ะเราถึงจะมาตรวจงานกันว่าอืมตรงนี้เบี้ยวนะเราต้องดึงใหม่นะไม่ใช่รื้อทั้งหมดนะคะ ดึงแค่มุมเดียว มุมนั้นมุมนี้ประมาณนี้แต่ไม่ใช่ทำใหม่นะ ไม่ต้องดึงยุ่งยากเห็นไหมได้ประมาณนี้แล้วค่ะ นะเก็บเลยค่ะเก็บปลายทั้งหมดเลยนะเก็บปลายทั้งหมดให้ลงมาหมดเลยค่ะสอดเก็บตามช่อง นะสอดเก็บตามช่อง ถ้าเรา ทำเป็นกระบุงอย่างเดียวนะคะไม่ ทำเป็นกระบุงอย่างเดียวอะไม่ใช่เหรียญโปรยทาน เราสามารถตัดปลายตรงนี้ได้เลยนะคะตรงเนี้ย แต่ถ้าเราจะเอาไปทำเป็นเหรียญโปรยทานแล้วคือต้องการแบบใส่เหรียญเข้าไปเลย เราสามารถใส่เหรียญที่ก้นตรงนี้ได้นะคะเอาเหรียญวางปุ๊บแล้วเราก็สานทับ สานทับสานทับเอาปลายริบบิ้นที่เหลือเนี่ยค่ะสาน แต่จามไม่แนะนำ วิธีของจามขั้นตอนของจามก็คือเห็นไหมคะในตะกร้าในกระบุงนะ มันมีที่ใส่อยู่แล้วนะงงที่ใส่คืออะไรเนี่ยคะช่องว่างเนี่ยเป็นกระบุงเลยเป็นตะกร้าเลยเขาเรียกว่าอะไรดี นะ เอาเหรียญบาทค่ะเพื่อนๆแปะเทปใส แปะเข้าไปตรงนี้เลยนะ เนี่ยค่ะ เทปใสแปะเข้าไปตรงกลางเลยให้เห็นเลยเวลาถ้าเราเอาไปทำเป็นเหรียญโปรยทานนะคะ ถามว่าสวยงามไหมอาจจะไม่สวยงามแต่ถามว่า เวลาคนที่ได้เหรียญโปรยทานของเราไปแล้วอะ อันดับแรก เขาไม่สนใจหรอกว่าคุณทำสวยจังเลยฉันจะเอาไปเก็บจะต้องรื้อเอาเหรียญค่ะเพื่อนๆ เขาจะต้องรื้อเอาเหรียญแล้วเราเสียดายอะ ชิ้นงานของเรานะทำมาต้องหัวยุ่งยากอะอยากให้เขาเอาไปเก็บ เอาสกอตเทปใสแปะค่ะ แปะเหรียญนะวางเข้าไปตรงนี้เลยนะพอดีจำไม่ได้เตรียมเหรียญนะคะตอนนี้ แปะเข้าไปเลยแล้วก็จะเห็นชิ้นงานของเราเลย แล้วก็เราก็ตัดริบบิ้นอะไรให้เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ ทีเนี้ยก็จะมาเป็นอย่างนี้ปิ้งสวยงามเหมือนเสกได้เลย ก็มาขั้นตอนการตกแต่งค่ะ แล้วแต่คนถนัดคนชอบ จะใส่เป็นโบเป็นดอกไม้เป็นอะไรก็แล้วแต่ คลิปนี้จามจะสอนแค่เท่านี้นะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนอยากได้ข้อมูลความรู้ตรงไหนเพิ่ม แชทมาถามนะคะ ยินดีตอบได้ทุกคำตอบ ส่วนเพื่อนๆถามว่า อันเนี้ยหาบตัวเนี้ยทำยังไงสอนหน่อยได้ไหม คลิปถัดไปนะคะเพื่อนๆเพราะว่าสอนแค่ตะกร้ากระบุง อันเนี้ย สามคลิปแล้วค่ะ แต่ละคลิปเกือบเอ่อยี่สิบกว่านาทีเนาะเพื่อนๆคงรำคาญกันละ ยังไงฝากผลงานของจามไว้ด้วยนะคะ จากเพจคิตันเหรียญโปรยทาน by จามนะคะ กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะ ยินดีค่ะ ขอบคุณนะคะ